มืดจ้ามืดมืดจ้ามืดมืดจ้ามืด
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
สวัสดีครับผมคุณเดชเจ็ดงานราม
สวัสดีครับ เต่าครับไปทุกที่ที่อยากไป
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันเอ่ย
ที่ไหนเอ่ยที่ไหนเอ่ย
อยากจะบอกเหลือเกินมีเรือด้วย
อ่ะอ่ะอ่ะเรามาทางเรือใช่ไหม
เราไม่ทางเรือใช่ไหมเรามาทางรถสิครับ
อ้าว
แต่เราจะลงเรือ
อ่ะ ถ้าเกิดมีผู้หญิงอยู่เรือล่ะ ก็จมใช่ไหม
<laughs> ผมก็ไม่ ไม่เป็นไรผมยอมพายเรือผู้หญิง
อ่ะไป พาไปดูหน่อยสิวันนี้เราอยากเรามาที่ไหนกัน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนล่ะอยากใช้อยากให้เฉลยยัง
อยากให้เฉลยแล้วเนี่ย
เออเฉลยนะครับผมเมื่อยมือแล้ว
อ้าว ไปไปเฉลยกันไปเฉลยกันไป
โอเค
อ่ะไป
นี่ไงครับเราอยู่ที่นี่
โอ้ยตลาดเก่าคลองสวนร้อยปีโอ้โห มาถึงนี่
ใช่
ที่นี่ก็คงเป็นตลาดเก่าเมื่อร้อยปีแล้ว
ก็มี
ของชาวบ้านชุมชน
ใช่ครับมีอายุที่นานมาก
เออฮะ
แล้วก็เราไปเที่ยวข้างในกันมา
แล้ว แล้วถ้าจะเข้าไปที่ต้องทำอะไรบ้างในช่วง สถานการณ์แบบนี้
อย่างแรกเลยครับก่อนเข้าตลาดนะครับนี่เลยครับเราจะต้องทำการตีด
นะ
ผ่านนะครับ
อ่ะผ่านนะครับ
ผ่านนะ โอเค
แล้วก็ไปสแกน
หลังจากนั้น
คิว อาร์ Code แต่แต่
สแกน คิว อาร์ Code นะครับไม่ต้องสแกนที่หน้าผาก
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ แมสนะครับไม่ใช่หัวใจ นี่ ก็วันนี้เรามาไงครับคุณเดช
วันนี้แหละครับเราขี่รถมอเตอร์ไซค์มาครับ
ฮะ ไปไหนอ่ะพาเรามาได้สามจังหวัดเลยเนี่ย
รถที่มาเนี่ยโหผมต้องขอบอกเลยว่าเป็นรถที่ขี่สนุกใช้ได้เลย
เออเท่าที่รู้เนี่ย เมื่อตอนขับมาเนี่ยลองเข้าคำนวณคร่าวๆแล้ว เรามีกรุงเทพ สมุทรปราการ
แล้วก็มาจบที่นี่
ฉะเชิงเทรา
ใช่ที่ฉะเชิงเทราตรงนี้จะอยู่ในพื้นที่ของอ่าเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับซึ่งตลาดที่นี่จริงๆแล้วจะ
โอ้
กินเนื้อที่ครอบคลุมเนี่ยในส่วนของสองจังหวัดก็คือสมุทรปราการแล้วก็ฉะเชิงเทราซึ่งจะมีคลองคลองหนึ่งกั้นอยู่นะครับ
ก็ร้อยกิโลที่เราขับมาเมื่อเช้า
โอ้จากจุดสตาร์ทมาถึงที่นี่ร้อยโลใช้ได้นะ
อืม
รถที่ขี่สนุกอยากรู้ยังว่ารถอะไร
มา มาชิอยากรู้แล้วเนี่ยไม่อยากรู้นะ
เลยยังขี่มาด้วยกันจะอยากรู้ทำไมเรานู่นคนชมนู่น
คืออ๋อคนอยากรู้แล้ว
เอออยากรู้ยัง
อยากรู้แล้ว
เราเราบิ๊กไบค์แน่เลย
พาไปดูหน่อย
บิ๊กไบค์
บิ๊กไบค์ไม่ใช่
small bike
small bike ใกล้เคียง
smoky bike
ไม่ใช่
อ่ะโอเค
เซเว่นแล้ว
เฉลยเฉลยป่ะไปดูกันครับ
ครับผมไป
Honda สวัสดีครับ Honda Super คลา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 
โอ้โห ตัวนี้ตัวใหม่ปะเนี่ย
ใช่ครับตัวนี้ตัวใหม่ก็คือเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับที่มีการเปลี่ยนรูปโฉม ใส่เทคโนโลยีเพิ่มเข้าไปแล้วแล้วอะไรรู้ไหม
อ๋อ อ่าฮะ อะไร
นึก อันนี้เพิ่งคิดได้เลยนี่
อ๋อ
เบาะนั่งของเดิมเนี่ยจะเป็นสองตอนซึ่งตอนเนี้ย
อ๋อใช่ใช่
เขาทำรูปทรงใหม่จะเป็นเบาะนั่งแบบตอนเดียวแต่ว่ามีสองระดับ
นะ อ๋อตัวใหม่ที่ทำเป็นบอกตอนเดียวมาแล้ว
ใช่ครับ
อืม และมีส่วนไหนที่แบบ ต้องไปปรับเปลี่ยนบ้าง
เอาแบบว่าเป๊ะๆเลยนะที่คือพอพอขี่รถออกมาเนี่ยนะเรารู้สึกชอบเลยอะคือตอนที่เรามองไปที่เรือนไมล์เนี่ยเรือนไมล์เขาเป็นแบบดีไซน์ใหม่ครับแล้วก็พร้อมกับตัว ดิจิตอลหน้าจอแบบดิจิตอลด้านล่างนะครับซึ่งจะมีอ่าแจ้งสถานะ
อ๋อ
ที่เราใช้งานนะครับที่จำเป็นเนี่ยมาให้แบบ รู้สึกว่ามันมันเหมาะกับการใช้งานนะครับ
อืมนี่เห็นไหมเราขับมาร้อยเจ็ดกิโล
ใช่
โอ้รถนี้รถใหม่แล้วนะ
อันนี้ ใช่ครับ แล้วก็ไอ้ที่ผมรู้สึกแบบเฮ้ยตกใจอ่ะมีมีได้ไงอ่ะก็คือนี่เลยครับตัวแจ้งระดับเกียร์อ่าตอนนี้
มา อ๋อเลขเลขสี่เนี่ยเหรอ
เลขสี่นี่คืออะไรเรามาเกียร์สี่อ่ะเกียร์สามเกียร์สามเกียร์สามโอนโอนโอนจ้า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 โอ้โห
เอามาเหรอ อ๋อเกียร์ว่างอีดเบรกด้วยโอ้โห
นะ เฮ้ยผมรู้สึกสนุกอ่ะพอมันมีอะไรให้เราแบบรู้สึกขี่ไปแล้วดูไปเนี่ยมันมันเพลินด้วยด้วยวิวของข้างทางไม่พอยังมีหน้าจอให้เราดู
อืม วิวหน้าจอด้วย
ใช่ครับ
โอ้ขับขับมาร้อยกิโลยังไม่เห็นน้ำมันกระดิกเลยเนี่ย
แล้ว แล้วพี่เต่าขี่ออกมาเรารู้เวลาไหมว่ามาถึงกี่โมงอะไรยังไงพี่
รู้สิครับเพราะเขาเขาให้นาฬิกามาด้วยนี่เดี๋ยวเปิดให้ดู
รู้ได้ยังไงพี่
นี่อ้าวเกิน
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยเข้าท่ามีนาฬิกาบอกด้วย
นี่ไงเพราะปกติแล้ว SuperCup สมัยก่อนรถเก่าๆอ่ะจะไม่ค่อยมีเรื่องนาฬิกาให้
ครับ
เราจะมีไอ้นาฬิกาเล็กๆตรงนี้อันหนึ่ง
อืม
ถ้ารถเก่าๆนะแต่นี่เขาให้มาสวยมาก
ครับ อืม
ถือว่าตอบโจทย์
อ๋อเดี๋ยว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 อีกอันนึงตัวนี้มีการแจ้งค่าเอเวอเรสต์ประหยัดน้ำมันด้วย
และ
นี่เลยเอาไม่ใช่อันนี้จับทริป
อ๋อ
นี่เลย
นี่
โอ้นี่ขนาดบิดมากระจุยกระจายยังกินประหยัดน้ำมันขนาดนี้เลยเหรอ
ห้าสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อลิตร แม่เจ้า นี่ถังหนึ่ง วิ่งกันทั้งวันเลยวิ่งหายเหนื่อยเลยเนี่ย
นี่เติมเต็มถังมาขับมาร้อยโลเกียร์ยังไม่ตกเลย
ใช่
โอ้โห
โหสุดยอดแล้ว สิ่งที่ปรับเปลี่ยนใหม่อีกมีเห็นบอกว่ามีอยู่หลายจุดเหมือนกัน
ใช่ครับ
เช่นไฟหน้า
ไฟหน้านี่เป็นแบบ แอล อี ดี
แอล อี ดี
วิสว่างอะตอนที่ผมขี่นำอยู่อะ
สว่างมากสว่าง อ่าฮะแล้วมองกระจกหลัง
แล้ว แล้วพี่ขับตามหลังผมอะ ไฟมันแบบเป็นประกายขึ้นมาที่กระจกมองข้างผมผมเห็นชัดเลยว่าเออพี่พี่ขี่อยู่ข้างหลังซึ่งทำให้เรารู้ว่าโอเคมีรถอยู่ข้างหลังเราเนี่ยมันเป็นการสร้างจุดสังเกตอย่างหนึ่งได้ดี
อืม
ครับ
พี่เดชเห็นไฟหน้าหรือหัวพี่
<laughs> ไฟหน้าครับไฟหน้า
<laughs> ไฟหน้านะโอเค
ไฟหน้า
เออแล้วแล้วมีตัวตัวไหนอีกเนี่ยมีคนเขาถามมา
ครับ
ว่าถ้าเกิดเราจะเปิด ไอ้กล่องเนี้ย เปิดกล่องกล่องฟังไงว่า ฝั่งนี้ ยังไงอ่ะ
ใช่
เพราะฝั่งนี้เป็นถังเป็นเปิดถังน้ำมัน
อันนี้ อ่ะ มันมัน ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัวกุญแจเนี่ยนะครับเวลาเราจะเปิดถังน้ำมันเนี่ยเราเปิดตรงไหน
อืม หมุน
ไม่ใช่อันนี้ เราดึงกุญแจออกมา
อ๋อดึงก่อน <laughs> เออไม่ดึงแล้วทำไง
<laughs> ครับ ความคลาสสิกของมันอยู่ตรงนี้
เออแล้วทำยังไงต่อ
เสียบเข้าไปเลยครับเวลาเราเห็นรูเราเสียบเข้าไปเลยครับ
เสียบไม่เข้าด้วย
อย่างที่หนึ่งสังเกต mark นะครับ mark กุญแจเนี่ยจะอยู่แนวตั้งตรงนะครับตรงนี้นะครับอันนี้คือแคกแก๊กที่หนึ่งแล้วกันผมเรียกว่าแก๊กที่หนึ่งแก๊กที่หนึ่งคือการเปิดช่องนะครับ
อืม เออ แต่เราเปิดถังน้ำมันก่อน
แก๊กที่สอง เรามาดูกันว่าใต้เบาะมีอะไรบ้าง ดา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 
มีถังน้ำมันจะมีอะไรก็มีถังน้ำมันดิ
ใช่ครับมีถังน้ำมัน
แต่เดี๋ยว งงว่า ไล่ฝาข้างนี้จะเปิดยังไงอ่ะมันใส่อะไรมา
อ่า
ไอเนี่ยมันเปิดอะไรมา
ข้างในข้างในมันมีที่เก็บของขนาดมินิมินิแล้วกัน
เอ้าจริงเหรอ พอเมื่อกี้พอเมื่อกี้เปิดดูใต้เบาะไม่เห็นเครื่องมือเลย
เวลาเราเปิด ใช่ครับเครื่องมือจะอยู่ถูกติดตั้งอยู่ในนี้นะครับซึ่งเราจะต้องบิดไปตำแหน่งแคล็กที่หนึ่งนะครับ
หืม
เห็นไหม
แคที่หนึ่ง
แคล็กที่หนึ่งใช่ครับอันนี้ผมขอเรียกว่าแคล็กที่หนึ่งแล้วกัน
แล้ว
แล้วดึงออกมา
โอ้
เห็นไหมมันออกมาได้อย่างง่ายดายสุดๆเดี๋ยวผมกลัวของเขาหัก
แล้วทำไมต้องออกแรงเยอะด้วย
มันเปิดยังเดี๋ยวนะมัน
มันเป็นเขี้ยว
มันมีที่อัพที่เต่าหน่อยรบกวนหน่อยครับลองขยับดูหน่อยสิ เราจะเฉลยกันครับว่าในนี้มีอะไร
อ่า
นี่ครับคู่มือการใช้งาน
นี่ครับเครื่องมือ
เครื่องมืออุปกรณ์สำหรับแก้ไขรถเบื้องต้นนะครับนี่เลยเราจะให้
ดึงออกมาปุ๊บแมน
ตะดาน
แล้วก็ไม่มีอะไรแค่นี้
ครับก็จะมีเครื่องมือกับคู่มือการใช้งานสองอย่างนะครับที่อยู่ในนี้
แล้วทำไมไม่เอาอันนี้ไปไว้ฝั่งนู้นเนี่ย
อ่าฝั่งนู้นใส่ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ครับก็ใส่ได้ฝั่งเดียว
เปิด โอเคโอเคโอเค แล้วก็ปิด ปิดทำไงอะปิดปิด
อ่าตั้งไปที่แคล็กที่หนึ่งบิดกลับมาให้ตั้งตรงปึ๊บดึงออกมา
ปึ๊บโอ้โห ก็เป็น อีกอันนึงที่หลายคนถามมาว่าจะเปิดยังไง ไอตัวเนี้ย มันเป็น เครื่องยนต์ร้อยสิบ เครื่องยนต์ตัวนี้เขาบอกเป็นเครื่องยนต์ใหม่
ครับ
เครื่องยนต์ร้อยสิบ
นี่ร้อยสิบสี่เกียร์
สี่เกียร์ลอยความร้อนด้วยอากาศ ซิงเกิลเอาไว้ให้แคมชาร์ปสี่จังหวะ
ครับ
แล้วก็ มี ยืดช่วงชักใหม่
อืมมีการปรับช่วงชักด้วยเหรอครับ
ทำให้เราบิดปัดบิดคันเร่งอ่ะเบาๆน้อยๆก็สามารถมีกำลัง
อ๋อ
เราสามารถออกตัวเกียร์สี่ได้เลย
นี่น่าละเมื่อเช้าผมกระแทกคันเร่งมาอ่าก็ขับขี่ได้สนุกใช้ได้เลยนะ
นะฮะแล้วก็มี cat catalytic จะเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ แคตตาลิติกเมื่อก่อนเนี่ยจะอยู่แถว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 นี้
ครับ
ตอนนี้ย้ายมาอยู่นี่
อืมขยับเข้ามาใกล้ตำแหน่งของห้องเครื่องมากขึ้น
ใกล้ ใช่เพื่อให้ไอเสียที่ออกมาสะอาดขึ้น
อ๋อ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อ หัวฉีด หัวฉีดเปลี่ยนใหม่
อืม
ให้ใกล้กับเอ่อช่องไอดีมากขึ้น เพื่อที่การจ่ายน้ำมันจะจะรวดเร็ว
อืม อันนี้น่าจะเป็นในเรื่องของการปรับปรุงเทคโนโลยีเครื่องยนต์ของ Honda ให้ให้อ่ามีความทันสมัยแล้วก็มีค่าไอเสียออกมาที่บริสุทธิ์มากขึ้น
ใช่ใช่ ใช่
อืมครับ
และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือปกติแล้วรถ Super Cub เนี่ยจะไม่ค่อยมี รถสมัยก่อนจะไม่ค่อยมีคือสายคันเร่ง
อืมครับ
ไปกลับสองสาย
อ๋อ
ทำทำไมต้องสองสาย
อืมมีมีเหตุผลอะไรครับพี่
เพราะ เวลาบิดคันเร่ง และเวลาเราถอนคันเร่งเนี่ย
ครับ
สายหนึ่งมันจะดึงกลับมาเพื่อไม่ให้คันเร่งค้าง
ครับ มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับ
ใช่ใช่ เพราะรถสมัยก่อนเนี่ยจะมีสายเดียว
ครับ ครับ
บางครั้งดึงมาบิดคันเร่งปุ๊บ
อืม
พอยกปุ๊บมันไม่กลับมาแล้ว
อ๋อแบบคันเร่งค้างเลย
ค้าง
แต่ตัวนี้ก็คือช่วยว่าถ้าเกิดสมมติว่ากรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินเราสามารถดึงกลับได้
กลับมาได้ใช่
ตัวนี้ผมเคยเห็นแต่ในรถบิ๊กไบค์
ใช่ตอนนี้เอามา Honda ใส่ใจเรื่องนี้เข้ามาใส่ในรถ Super Cub แล้ว
อืมก็ดี
ก็ถือว่าเขาปรับเปลี่ยนอารมณ์ ให้กับผู้ใช้
ดีครับ
แปดโมงเช้าก็ชิว
ใช่ชิลนะแต่ว่ามันเป็นช่วงหนึ่งที่ผมถนนมันโล่งแล้วผมก็แอบแบบ อยากบิดเร็วๆอ่ะ
ๆอ่า
อยากรู้ว่ารถมันมีกำลังอ่ากำลัง speed ที่ดีขนาดไหน ก็เลยขับเต็ม max มาเลยมีช่วงหนึ่งมีมี
เจอเท่าไหร่ครับ
อ่าประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ร้อยเฮ้ยรถขนาดนี้ขับร้อยพูดถึงมันก็สบายนะ
ครับ จริงๆรถแบบเนี้ยออกแบบมาเพื่อการใช้งานที่แบบว่าไม่ได้ใช้ความเร็วสูง
อืม
อ่าใช้ความเร็วแบบในเมืองหรือว่าขี่ชิวๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าตัวเนี้ยเวลา ความเร็วเนี้ยเขาน่าจะออกแบบมาสำหรับเวลาเราเร่งแซง
อืม
ครับแล้วช่วงเร่งแซงนี่ไม่ไม่ได้รอรอบอะไรเยอะแยะนะครับ
ใช่
ไว้ใช้ได้เลยเพราะว่ามันทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นเวลาที่เราอ่ากระแทกคันเร่งไปเนี่ยแล้วอ่า speed มันขึ้นเร็ว
เป็นเพราะว่ายืดช่วงชักมันด้วยแหละ
อืม
ทำให้เราสามารถแซงได้สบายขับขี่ก็สบายมากขึ้น พาไปเที่ยวได้ยังอ่ะ
ก็
อยากเข้าไปข้างในแล้วอ่ะ
อยากไปข้างในใช่ไหมอยากกินอะไรครับวันนี้
ใช่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากกินอะไรครับวันนี้
ก็ อยากรู้ว่าข้างในมีอะไรขาย
ผมอยากกินก๋วยเตี๋ยว
อยากกินก๋วยเตี๋ยวแต่ก๋วยเตี๋ยวที่เนี่ยเขาบอกว่ามีของโบราณอร่อยๆเยอะอ่ะ พูดแล้วหิวอ่ะพาไปดูเถอะ
อืม กาแฟโบราณก็อยากกิน
เออใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวถ่ายรูปมาให้ดูดีกว่า
ใช่ใช่
กาแฟโบราณ
มันมี ขนมครกโบราณด้วย
มีขนมครกโบราณด้วย
ใช่อร่อยด้วย
แล้วมีนวดแผนโบราณ
อ่าฮะอันนี้ไม่มีเดี๋ยวขากลับแวะแล้วกัน
<laughs> โอเค โอเค
<laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่า
ไปไปกันครับผม